ส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็นคันที่สองที่พี่ต่ายจะส่งมอบนั่นเองสำหรับเจ้าตัว สี่ ประตูยกสูงเกรด Z สีขาวมุกโดโรไมต์คันนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเกรด Z เนี่ยกับเกรด L เป็นรุ่นที่ขายดีสุดๆ ขับเคี่ยวกันมานมนานมากนะครับตั้งแต่เปิดตัวมา คันนี้ใช้ฟิล์มบานหน้านะครับลูกค้าขอเป็น สี่สิบ ด้านข้าง หกสิบ ได้ เพราะว่าหลายๆท่านจะสังเกตอ่ะทำไมคันเมื่อกี้ฟิล์มเหมือนมันดูเข้มกว่าอ่ะตอบข้อสงสัยกันเลยก่อนละกันนะครับสำหรับคนที่สงสัย ใครที่ไม่สงสัยก็แล้วไป <laughs> คันนี้ราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว สี่ ประตูยกสูงเกรด Z นั่นเอง ไฟหน้าลูกค้าจะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับก็จะอยู่ในชุดโคมเดียวกันทั้งหมดเลย ไฟตัดหมอกนะครับสำหรับใครที่เลือกใช้เจ้าตัวเกรด Z จะดีตรงที่ว่าเฮ้ยได้ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นั่นเอง โอ้โห เดี๋ยวพี่ต่ายต้องไปดูนิดนึงว่าฝนจะตกไหมเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนละ รถอีกคันจอดตรงที่ส่งมอบพอดีหลังคาเขาออกแบบดีไซน์เป็นแบบโมเดิร์นนะครับ มันไม่มีหลังคา <laughs> เดี๋ยวรถลูกค้าจะเปียก รุ่นนี้ถ้าใครเลือกใช้นะเจ้าตัวเกรด Z เนี่ย เอ บี เอส ให้นะครับ ระบบออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวมีมาให้ โอ้โห ถือว่าคุ้มมากนะครับ กับราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อย่างออกตัวในทางลาดชันเอาง่ายๆ ไปห้างสรรพสินค้าเดี๋ยวนี้นะครับ เขาก็จะมีลานจอดรถหลายๆชั้นถูกไหม จังหวะที่คุณกำลังจะขึ้นไปชั้นบนเนี่ย กลางทางคันหน้าเขาเบรกคุณก็ต้องเบรกนี่แหละนะครับ มันทำให้การออกตัวเนี่ยต้องวัดดวงกับความสามารถเลยทีเดียวว่าคุณความสามารถถึงไหม ถ้าคุณออกตัวในทางเนินไม่ได้เนี่ยรถก็จะไหลลง ซึ่งระบบต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ถูกนำไปใช้ในพวกรถบรรทุกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ของยุโรปนะ <laughs> พวกสแกนเนียวอนโวเนี่ยเห็นเขาบอกเห็นเขาบอกว่ามีมีมีนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเอง ตัว L สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวเกรด Z สิบแปด นิ้ว เบอร์ยางที่ใช้ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ลมยางที่แนะนำจะอยู่ด้านข้างของขอบประตูนะครับ โดยปกติเขาก็จะบอกว่า ยี่สิบเก้า สามสิบ แต่ว่าลูกค้าออกไปเนี่ยเราก็จะเผื่อให้หน่อยๆนะครับ เพราะว่าเพื่อจอดลูกค้าบางท่านสายจอดนั่นเอง <laughs> อ่ะ ให้ดูนิดนึง แม็กตัวเกรด Z กับเกรด L เขาก็จะต่างกันนะ ตัวเกรด L นะครับ ตัวแม็กของเขาเนี่ยก้านจะใหญ่กว่า ตัวเกรด Z ก้านก็จะเล็กกว่า แต่มีหลายก้านนั่นเอง แต่ว่าเป็นสีบรอนซ์ทั้งคู่ ยางเป็น Bridgestone เหมือนกันนะครับ เบอร์ยางเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ เป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางใน แล้วก็ระบบการสะเทือนด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับ สี่ ประตูยกสูงทุกรุ่น มาพร้อมกับอิสระปีกนก สอง ชั้น พร้อมคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแก๊สนั่นเอง โช้คอัพแก๊สนะครับ จะทำหน้าที่ไม่ให้เจ้าตัวสปริงเนี่ยมันคืนตัวมาก คืนตัวเร็วมากเกินไปนะครับ เด้งดึงเด้งดึงเนี่ยเออ มันทำให้หนืดนั่นเองอ่ะ ก็กระจายหลายท่านถามว่าจะมีมาทำไมเจ้าตัวโช้ค ตัวนี้นะครับเป็นกระจกมองข้าง กระจกมองข้างของเขาเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้แล้วก็เกรด Z ถ้าคุณเลือกใช้ตัวนี้จะพับด้วยไฟฟ้านะครับ ด้านในเขาจะมีมอเตอร์ อย่าถ้าไม่จำเป็นนะครับ อย่าไปหักเล่น ให้ใช้พับด้วยไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ ฟิล์มเรียบร้อยนะครับ เสาอากาศก็จะเป็นเสาอากาศแบบนี้เลย แล้วก็ตัวจานรองมือเปิดนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย จุดบันไดข้างก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ ไฟท้ายนะครับก็จะได้ไฟท้ายใหม่ ซึ่งตัวของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นไฟท้าย สาม ชั้นนั่นเอง มีประเด็นนะ ระหว่างตัว สองพันยี่สิบสี่ เฮ้ย เวลาจดทะเบียนมานะครับทำไมมันเป็นคศสองพันยี่สิบสาม นั่นก็แสดงว่ารถเนี่ยมันถูกผลิตก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวเนี่ยเขาก็มีการผลิตนั่นแหละ คือมันมีการผลิตล่วงหน้า ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับ เอาหลายๆท่านบอก โอ้ เอาไปขายต่อราคาตก เชื่อเถอะ ถ้าคุณเอาไปขายต่อรถใหม่ไม่มีทางได้กำไรหรอก <laughs> เอาแค่ว่าใครใช้คุ้ม เออ ใครใช้คุ้มถือว่าได้กำไรนะครับ เวลาเอาไปขายต่อเนี่ย บางคนกังวลเรื่องขายต่อ มีไหมที่เราเอารถไปขายต่อไปขาย อ่า ทั่วๆไป เต็นก็ได้ คนรู้จักก็ได้ โอ้ รถคันนี้สวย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  เขา เขาจะชมแบบนี้ไหม <laughs> น้อยนะ บางคน โอ้ รถเป็นนู่นเป็นนี่เป็น เขาหาเรื่องติหักราคาอยู่ดี เขาไม่ติเรื่องปี ปีใหม่ได้ก็ติเรื่องสภาพรถเชื่อเถอะ อ่ะ มากันชนท้ายนะครับ เป็นกันชนท้าย ชุดบิวอินจากโรงงานนะครับ รุ่นนี้ได้ฝาท้ายมาใหม่นะครับ แล้วก็กล้องมองหลังเนี่ย ขนาดเขาเรียกว่าทำงานคู่กับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนั่นเอง อืม แต่ไปต่ายให้ดูช่วงล่างนิดนึง นี่ช่วงล่างของเขา ยางอะไหล่เป็น สิบแปด นิ้วเป็นล้อกระทะนะแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ความสูงใต้ท้องรถเนี่ย โอ้โห ถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียว ตัวนี้มันทำให้เวลาที่เราลุยน้ำลึกเนี่ย มันรองรับการลุยน้ำได้สูงถึง แปดร้อย มิลลิ มิลลิเมตรเลยนะ ไม่ใช่มิลลิลิตร มิลลิเมตร นี่ แล้วก็ภายในเดี๋ยวไปต่ายเปิดให้ดู รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ภายในเรียกได้ว่า โอ้โห ขี่คอตัวท็อปมาเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าภายในก็เหมือนพวกตัวท็อป ไม่ว่าจะเป็นตัว แซด พี เองก็ดีนะครับ ตัวเกรด M เองก็ดีภายในเหมือนกันเลย ส่วนเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเหมือนกับตัว L ก็คือเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร กระจังหน้าของเขานี่ กระจังหน้าใหม่ ตัวนี้มันทำให้อากาศเข้าไปหมุนเวียนภายระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่ รูใหญ่ รูใหญ่อากาศเข้าได้เยอะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดภายในห้องโดยสารให้ดูนะครับ นี่ภายในห้องโดยสารเกรด Z เป็นแบบนี้เลย คันนี้เป็นของคุณน้องศักดิ์พลนะครับจ่ายเงินไว้หมดแล้วเรียบร้อยภายในนะครับเป็นตัว Z เนี่ยเขาจะได้เบาะหนังมาแบบนี้เลย เอ้ยพี่ต่ายชอบนะคือถ้าออกรถสักครั้งไม่มีอะไรก็ขอเป็นเบาะหนังก็แล้วกันแล้วมันเบาะหนังไม่พอเว้ย มันได้ตัวแอร์ด้านหลังมาด้วยซึ่งบ้านเรานี้ร้อนที่ผ่านมานี่ร้อนถึงมากเลยทำถึงมากเลยหน้าร้อนนะครับแอร์ถึงกับไม่เย็นกันเลยทีเดียวแต่แอร์อีซูซุเย็นเย็นไม่พอนะมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย ผ้าบุหลังคาเกรด Z ขึ้นไปจะได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับมือจับก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน บันไดข้างมีมาให้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับด้านหน้านะครับที่เป็น ตัวเบาะของเขาเนี่ยตัวเกรด Z นะครับจะสามารถปรับสูงต่ำได้แล้วเบาะเนี่ยมีรูปทรงที่มีความสปอร์ตแล้วก็มีเทคโนโลยี Coolmax นะครับลดการสะสมความร้อนอีกด้วยนี่ สปอร์ตทั้งฝั่งของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารกันเลยทีเดียวบุนุ่มเนี่ยตรงที่พักแขนด้วยนะมีบุนุ่มมาให้หัวเกียร์นะครับก็ เป็นหัวเกียร์อะคริลิกแล้วก็ด้านข้างเป็นหนังฐานเป็นหนังแล้วก็ ฐานเกียร์นะครับก็จะเป็นสีดำ piano black เนี่ยตัวนี้หุ้มด้วยหนังนะ ตัวนี้ก็เป็นดำ piano black คอนโซลด้านหน้าก็บุนุ่มมาให้นะครับจอแปดนิ้วมีมาให้แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับทุกคนหุ้มด้วยหนังนะแล้วก็เกรด Z เนี่ยชอบอย่างหนึ่งคือเขามี cruise control มาให้ด้วยเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าเราจะเมื่อยเท้าเพราะว่าใช้ cruise ควบคุมความเร็วได้กุญแจเนี่ยมาพร้อมกับกุญแจรีโมทแล้วก็สังเกตง่ายๆถ้าเป็นเกรด Z นะครับเขาจะมีเต้าตัวแผ่นเพจเล็กๆตัวนี้ห้ามหายนะ นะครับนี่ ก็เป็นรหัสอ้างอิงนะครับในการทำกุญแจใหม่สำหรับ ท่านใดที่ทำกุญแจหายนั่นเองอ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่ต่ายก็จะไป เอารถไปเตรียมเอาสายป้ายแดงรอลูกค้าเนาะก็ ตอนลูกค้ามารับรถเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูอ่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวไปดูลูกค้ารับรถกันสวัสดีครับ